ที่เห็นอยู่นี่คือบ้านหญ้าหนองเป็นชุมชนเล็กๆ ที่กำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก นั่นก็คือการกุมชะตาแล้วก็วางแผนอนาคตของตัวเองล้วนๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผนแม่บทของพวกเขามันน่าทึ่งขนาดไหน นี่แหละคือเรื่องราวของแผนพัฒนาบ้านหญ้าหน่อง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นแผนที่โชว์ให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่าชุมชนเล็กๆ แห่งนี้เนี่ยเขากุมบังเหียนอนาคตของตัวเองกันยังไง โอเคสำหรับเรื่องราวนี้เราจะไล่เลียงไปทีละสเต็ปเลยนะ เริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักหมู่บ้านกันก่อน เราไปดูโครงสร้างการปกครองที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา จากนั้นก็ไปดูขบวนการร่างแผนแม่บทของเขา แล้วก็โครงการที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกสุด เรามาทำความรู้จักกับบ้านย่าหน่องกันก่อนดีกว่า ที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่หมู่บ้านธรรมดาทั่วไป แต่เป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์ มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งมากๆเลย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี คือตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของหมู่บ้านแห่งนี้เลย จากแค่ไม่กี่ครอบครัวที่อพยพมาตั้งรกราก จนวันนี้ก็เติบโตกลายเป็นชุมชนที่อบอุ่น ที่มีประชากรถึง สามร้อยแปดสิบเจ็ด ชีวิต ถ้าจะให้ลงรายละเอียดอีกนิดหนึ่ง คือปัจจุบันบ้านย่าหนองเนี่ยตั้งอยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ก็จะผูกพันกับการทำเกษตรเป็นหลักเลย ทำนาเลี้ยงสัตว์ ซึ่งก็สร้างรายได้เฉลี่ยให้คนในชุมชนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนต่อปี และนี่ก็คือส่วนที่ต้องบอกว่าพีคที่สุดเลย คือเรื่องโครงสร้างการปกครองของที่นี่ เขาเรียกกันว่า คณะรัฐมนตรีหมู่บ้าน ฟังแล้วแบบ โอ้โห เป็นระบบที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึงหมู่บ้านทั่วไปได้เลย ใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอก หมู่บ้านนี้มีคณะรัฐมนตรีเป็นของตัวเองจริง ๆ และมันไม่ใช่แค่การตั้งชื่อเก๋ๆนะ แต่มันคือโครงสร้างการทำงานที่จริงจังมาก ใช้ขับเคลื่อนหมู่บ้านนี้เลย ดูโครงสร้างของเขาสิ คือมันสุดยอดมากๆเลยนะ คณะกรรมการหมู่บ้านทำงานเหมือนคณะรัฐมนตรีระดับประเทศเป๊ะๆเลย มีการแบ่งตำแหน่งชัดเจน ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีที่ดูแลภาพรวม ไปจนถึงรัฐมนตรีที่ดูแลการคลัง สาธารณสุข แล้วก็วัฒนธรรม ทีนี้คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกรรมการโดยตำแหน่ง หก คน แล้วก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่คัดเลือกกันเข้ามาอีก สิบสาม คนเลยนะ ทั้งหมดก็เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงของทุกคนในชุมชน จะถูกนำไปใช้ในการบริหารจัดการอย่างแท้จริง โอเค แล้วแผนแม่บทที่ว่าเนี่ยเขาสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง เรามาดูกันต่อเลยดีกว่า ที่สำคัญคือทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนเองล้วนๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย กระบวนการร่างแผนของเขาเนี่ยโอ้โห เป็นระบบระเบียบอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ มี แปด ขั้นตอนชัดเจนมาก ไล่ไปเลยตั้งแต่ เก็บข้อมูล เตรียมประชุมทำประชาคม ร่างแผนออกมา แล้วก็ต้องให้ความเห็นชอบรับรองกันก่อน จากนั้นก็ไปประสานงานเพื่อใช้แผนจริง มีการติดตามประเมินผลด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายคือทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแผน คือทำให้มันดีขึ้นทุกๆ ปีเลย
และเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือการวิเคราะห์ SWOT นี่เอง เป็นการมองภาพหมู่บ้านให้รอบด้านมากๆ ทั้งจุดแข็งจุดอ่อนที่เป็นปัจจัยภายใน ไปจนถึงโอกาสและอุปสรรคที่เป็นปัจจัยภายนอก
พอวิเคราะห์ออกมาก็น่าสนใจมากเลย คือเขาสรุปจุดแข็งของตัวเองได้ชัดเจนมาก ทั้งธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมที่โดดเด่น แต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับจุดอ่อนแบบตรงไปตรงมาเหมือนกัน เช่น ที่ตั้งมันห่างไกลนะ งบประมาณเรามีจำกัดนะ ซึ่งการประเมินตามความจริงแบบนี้แหละ คือหัวใจของการวางแผนที่ดีเลย
พอมีแผนที่ชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ ให้มันเป็นการลงมือทำจริงๆอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าแผนของบ้านย่าหนองเนี่ยมันนำไปสู่โครงการอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างในปีนี้
แล้วแผนของเขาเนี่ยลงลึกไปถึงระดับครัวเรือนเลยนะ คือมีระบุไว้ในธรรมนูญหมู่บ้านอย่างเป็นทางการเลยว่า ทุกครัวเรือนจะต้องปลูกผักสวนครัวไว้อย่างน้อย ห้า ชนิด โอ้นี่คือการเปลี่ยนแผนให้กลายเป็นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของจริงเลย ซึ่งแผนพัฒนาในปีนี้เนี่ยเขาจะตั้งอยู่บน ห้า เสาหลักสำคัญเลยนะ ไล่ตั้งแต่เรื่องปากท้องเลยคือความมั่นคงทางอาหาร ไปจนถึงเรื่องที่มองไปข้างหน้าไกลๆอย่างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์การเรียนรู้ตลอดชีวิต และก็การท่องเที่ยว เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด ลองดูตัวอย่างปัญหานี้กัน นี่คือหนึ่งในความท้าทายที่ชุมชนเขาระบุร่วมกันมาเลย ก็คือเรื่องการจัดการขยะในพื้นที่ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้กันแบบเร่งด่วน และจากปัญหาขยะที่ว่าเนี่ยมันก็นำมาสู่ทางออกที่เป็นรูปธรรมในแผนพัฒนาทันทีเลย นั่นก็คือ โครงการจัดการสิ่งแวดล้อม และการจัดการขยะแบบองค์รวม จะเห็นได้ว่าเขาเชื่อมโยงปัญหาเข้ากับโครงการแก้ไขได้แบบตรงจุดมาก ๆ คือนอกจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเนี่ย แผนของเขายังมองไปข้างหน้าด้วยนะ อย่างเช่น โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่เขาจะไปปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆอ่างเก็บน้ำบ่อพันขัน ให้มันสวยขึ้น แล้วก็สร้างพื้นที่พักผ่อนใหม่ๆขึ้นมา เป้าหมายก็เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนั่นเอง เอาล่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาดูกันว่าเรื่องราวของบ้านย่าหนองเนี่ยในภาพใหญ่มันสำคัญยังไง และทำไมมันถึงเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันสะท้อนสิ่งที่เราเรียกว่าความเข้มแข็งของชุมชนได้ดีที่สุดเลยนะ มันคือพลังที่เกิดจากการที่คนในชุมชนลุกขึ้นมาจับมือกัน แล้วก็แก้ปัญหาร่วมกัน ซึ่งแผนพัฒนาของบ้านย่าหน่องเนี่ยคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเรื่องนี้เลย
ฉะนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ แผนพัฒนาฉบับนี้มันไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นหนึ่งนะ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่ทำให้เขาแก้ปัญหาจากข้างในได้ ลดการพึ่งพาภาครัฐ สร้างความสามัคคี และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันทำให้เขาสามารถสร้างอนาคตที่ยั่งยืนได้ด้วยเงื่อนไขของตัวเอง
และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายเอาไว้ว่า โมเดลแบบบ้านย่าหน่องนี่แหละ จะกลายมาเป็นอนาคตของการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบใหม่ได้หรือเปล่า